ผมจะพูดเรื่องพื้นฐานการพูดก่อนอันดับแรกการถือไมค์อย่าชิดเกินไปอย่าห่างเกินไปการประชุมที่อำเภอท่าคันโทผู้ประชุมใช้ไมค์ไม่เป็นหันไปพูดกับท่านประธานไมค์ไม่ไปด้วยท่านประธานคะดิฉันเห็นว่าเรื่องนี้มีรายละเอียดค่อนข้างมากผู้เข้าประชุมมุมนั้นได้ยินไหมเมื่อไม่ได้ยินผู้จดก็จดผิดไหมเมื่อมีการจดผิดการแต่งตั้งผอ.โรงเรียนก็เลยผิดจากนายสมศักดิ์เป็นเชิดศักดิ์เป็นคดีความกันอยู่ 7-8 ปีเพราะเรื่องใช้ไม้นี่แหละครับไม่ใช่เรื่องธรรมดาถ้าเป็นการถือไม้แบบนี้เสี่ยงผมจึงพยายามสอนลูกศิษย์ว่าให้ถือไม้เพื่อให้ไม้รับลมจากปากลมออกจากปากเราใช่ไหมมันจะตรงมาตรงนี้มันไม่ลงมาข้างล่างสังเกตดูนักร้องมืออาชีพ
พิธีกรหรือผู้นำทางพิธีการนี้ต้องมีความรู้ให้ครบ 5 มิติ นอกจากมิติที่กล่าวมาแล้วก็ยังมิติเรื่องราวของราชสำนัก และขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม หนังสือเล่มนี้ครับศิลปะการพูดและการเป็นพิธีกรเนี่ยจะช่วยท่านให้มีความรู้ครบ 5 มิติได้ สมบูรณ์แบบหนาเกือบ 200 หน้า ถ้าสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ